สวัสดีค่ะ พี่พิงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะกลับมาทำนายดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 นะคะ ให้กับพี่น้องชาวราศีกันย์นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะ เป็นไงมั่งคะพี่น้องชาวราศีกันย์คิดว่าที่เดือนที่ผ่านมานั้นคงจะเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าพี่น้องชาวราศีกันย์นั้นรู้สึกว่าจะโชคดีดวงตั้งดีในหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะคะ โดยรวม <laughs> ในเดือนพฤศจิกายนนั้นเราก็มาวางแผนกันต่อนะคะ พี่น้องนะ ว่าจะต้องระมัดระวังแล้วก็จะต้องระมัดระวังและก็เตรียมการเรื่องอะไรบ้างนะคะ พี่น้องคะ ขออนุญาตจะไพ่แทนพี่น้องชาวราศีกันย์จำนวน10ใบนะคะ พี่น้องนะสำหรับ10ใบนั้นมาดูว่า พี่น้องจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรนะคะ ขออนุญาตขอให้ออกมาแม่นยำนะคะ พี่น้องนะ แล้วก็ช่วงวันเกิดนะคะ ป้าหมอได้ปักหมุดเอาไว้ใต้คลิปนะคะ ดูว่าพี่น้องเกิดราศีกันย์หรือเปล่านะ เป็นแนวทางนะคะ พี่น้องค่ะนะ ไม่ต้องซีเรียสเครียดกับมันนะคะ เอาแนวทางดีๆที่ไพ่เขาชี้แนวทางนั้นไปปรับใช้นะคะ แค่นั้นพอค่ะพี่น้อง จำนวน10ใบนะคะเที่ยวนี้นะคะ พี่น้องค่ะนะ เรามาทำนายกันค่ะ ว่าจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษในวัน ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะสำหรับไพ่ใบแรกเลยของพี่น้องชาวราศีกันย์นั้นมองเห็นหรือเปล่านะคะ ก็คือ5ไม้เท้า ตัวตนใบแรก5ไม้เท้าณขณะนี้พี่น้องชาวราศีกันย์นั้นเคลียร์งานนะคะ เคลียร์งานแล้วก็ยุ่งงานนะคะ รวมถึงว่ามีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของบริวารในที่ทำงานณขณะนี้มีความขัดแย้งกันหน่อยหนึ่งเนาะภาระงานหนัก ระบบงานไม่ค่อยโอเค งานหนักเงินน้อย <laughs> เงินโดนลดหรืออย่างไรนี่ก็คือไพ่5ไม้เท้าได้ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะนะ แล้วก็สำหรับไพ่ใบนี้นั้นเนี่ยเขาบอกว่าพี่น้องชาวราศีกันย์ยังคงมีงานที่จะต้องเคลียร์แล้วก็งานหนักๆแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีงานนะคะ พี่น้องค่ะนะ เราต้องมีงานแล้วก็เกาะงานเอาไว้ เป็นการดีที่สุดนะช่วงนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้ไปก่อนนะคะ พี่น้องชาวราศีกันย์ค่ะ ค่ะ แล้วก็ ใบที่สองนะคะ แวดล้อมว่ายังไงบ้างคะ แวดล้อมก็คือ บริวารแวดล้อมนะคะ รอบข้างก็เป็นสมถะสมดุลเนาะมีความรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่น่ากลัวไม่หวือหวานะคะ ก็ใช้ชีวิตอย่างเรียบๆนะ บริวาร แล้วก็บริวารยังคงที่จะให้ความช่วยเหลือ พี่น้องชาวราศีกันย์เป็นอย่างดีอยู่นะคะสำหรับไพ่ The Hermit นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือและรวมถึงว่าพี่น้องชาวราศีกันย์ ปล่อยวางมากยิ่งขึ้นแล้วก็หาความรู้ใส่ตนเองเพื่อที่จะปรับหรืออัปเกรดตัวเองขึ้นนั่นเองนะคะในงานอาชีพว่าอย่างนั้นนะบางท่านก็อาจจะอ่านหนังสือสอบก็ได้นะสอบงานก็ได้หรือสอบเรียนต่อก็ได้ในอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะสำหรับไพ่ The Hermit ถือว่าดียอดเยี่ยมเลยณขณะนี้นะคะพี่น้องชาวราศีกันย์ไม่มีเจ้ากรรมนายเวรแล้วนะคะถ้าขึ้นไพ่ The Hermit นะณขณะนี้ค่ะแล้วก็ใบที่3ว่าไงคะ ใบที่3เห็นไหมคะดีจังนะสิ่งที่คิดที่หวังเอาไว้ นะคะ The Magician พี่น้องชาวราศีกันย์ก็ยังดีอยู่อีก1เดือนเนาะคือพฤศจิกายนน่ะ อะไรที่วางแผนเอาไว้ นะคะและยังไม่ทำตามแผน และคาดว่าจะทำในเดือนพฤศจิกายนเนาะ เรื่องต่างๆเรื่องดีๆที่คิดเอาไว้ในหัวหรือเขียนเอาไว้เนี่ยแล้วก็ได้ลงมือทำอ่ะ เขาบอกว่าจะประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องชาวราศีกันย์ค่ะนะ ไพ่เทพแห่งเวทมนต์ถือว่าสุดยอดนะและใบที่ 4ว่าไงคะทราบใบที่4นั้นเนี่ย ที่ผ่านมา เห็นไหมคะที่ผ่านมาก็ไม่ใช่ว่าจะแย่นะคะเห็นไหมคะ1เข้าไป เกี่ยวข้องในเรื่องของศาสนาทำบุญให้ทานนะคะอย่างนี้นะปฏิบัติธรรมปล่อยวางใช้ ชีวิตอย่างสมถะสมดุลเข้าใจชีวิตคือตัวนี้แล้วก็ศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองคือพี่น้องชาวราศีกันย์บางท่านก็อาจจะได้งานที่ เป็นหลักฐานมั่นคงว่าอย่างนี้นะคะแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือพี่น้องชาวราศีกันย์เป็นอย่างดีนะคะสำหรับไพ่ The Hermit The Hierophant นะคะแล้วก็ใบที่5ว่าไงคะ ใบที่5นั้นเนี่ย ในบางเรื่องนะคะพี่น้องชาวราศีกันย์ก็บอกว่ามีปัญหาแล้วก็ขี้เกียจที่จะแก้นะคะปล่อย ให้กาลเวลานั้นเนี่ยเป็นตัวเยียวยาหรือปล่อยให้กาลเวลาเป็นตัวที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆนะคะนี่ก็คือ6ดาบก็ถือว่าเป็นไพ่ดีเนาะแล้วก็รีรอจังหวะที่จะดำเนินการ เรื่องต่างๆต่อไปข้างหน้าน่ะนะคะอย่างมั่นคงก็คือไพ่6ดาบนะคะแล้วก็บางท่านก็อาจจะ ไม่สบายก็ได้นะคะแต่ว่าเริ่มที่จะหายแล้วถ้าเป็นแบบนี้นะคะเริ่มที่จะหายเนาะ เพราะฉะนั้นใน6ดาบนั้นถือว่าเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่ารู้จักที่จะรีรอรู้จักคอยนั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นไพ่ดีค่ะส่วนไพ่ใบที่6นะคะพี่น้องชาวราศีกันย์คะ ดูค่ะว่าเป็นแบบไหนนะคะใบที่6ก็คือเดือนพฤศจิกายนนั้นเป็นแบบไหนก็ยังคงที่จะ รอจังหวะนะคะ6ดาบแล้วก็4ดาบก็คือรอจังหวะนะคะพี่น้องค่ะนะมันจะมีสักหนึ่งเรื่องสองเรื่องนะที่พี่น้องชาวราศีกันย์นั้นเนี่ย ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะถ้าเรา ขยับขับเคลื่อนแล้วเนี่ยมันจะโอเคตอบโจทย์ไหมอย่างเช่นเรื่องของกิจการอย่างนี้ เรื่องของการงานอย่างนี้นะคะ หรือไม่ก็ ใครที่ว่างงานอยู่เนี่ยยังคงที่จะรองานนะคะรอจังหวะนี่อย่างนี้นะคะเพื่อที่จะมีงานทำแล้วก็ลงมือทำนะแต่ณขณะนี้เนี่ยเรารอคอยยังมีความหวังแล้วก็อย่างระมัดระวังนะคะ นะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีส่วน6ดาบแล้วก็4ดาบขึ้นนั้นเนี่ยอีกตัวหนึ่งก็คือพี่น้องชาวราศีกันย์จะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพละค่ะนะสุขภาพของพี่น้องชาวราศีกันย์ไม่โอเคนะคะถ้านอนนิ่งๆเป็นพระพุทธรูปแบบนี้เนี่ยก็บอกว่าถึงเวลาที่เราจะต้องดูแลร่างกายของตัวเองนั้นให้ดี ว่าอย่างนี้นะคะไม่งั้นแล้วเราจะนอนนิ่งนะเป็นพระพุทธรูปเลยนะคะพี่น้องชาวราศีกันย์นะบางท่านก็อาจจะไปโรงพยาบาลนะนี่อย่างนี้ได้ด้วยนะเอาเป็นว่าพักผ่อนนะพักผ่อนบ้างเนี่ยมันก็จะดีนะคะพี่น้องขาเนาะค่ะส่วนไพ่ใบที่7ว่าไงคะ ไพ่ใบที่7ราชา ดาบ สำหรับราชาดาบนั้นเนี่ยก็คือหมายความว่า พี่น้องชาวราศีกันย์นั้นเนี่ยพยายามมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ดีกว่าเดิมนะคะแต่ว่าไพ่4ดาบขึ้นเราก็จะต้องรอใจร้อนไม่ได้ตัดสินใจอะไรด่วนๆไม่ได้เหมือนกับราชาดาบนี่อย่างนี้มีพลังแล้วก็ใจร้อนเนี่ยไม่ได้เลยนะคะพี่น้องค่ะนะถึงแม้ว่าเราจะมีพลังมีอำนาจในบางเรื่องแต่เราก็จะต้องมีข้อมูลให้แน่ชัดชัดเจนถึงจะตัดสินใจนะคะทำอะไรแล้วก็ห้ามใจร้อนนะคะพี่น้องค่ะนะเรามีพันธะเรื่องอะไรกับบริวารท่านใดท่านหนึ่งก็แล้วแต่โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นั้นเราก็จะต้องนิ่งเอาไว้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะนะอย่างนี้นะเราจะไปต่อกร กับเขาไม่ได้นะคะพี่น้องชาวราศีกันย์นะเอาอย่างนี้เราจะเสียเปรียบนั่นเองค่ะส่วนในครอบครัวพี่น้องชาวราศีกันย์เป็นแบบไหนคะ ในครอบครัวก็จะเป็น3ไม้เท้าสำหรับ3ไม้เท้านั้นถ้าทำนายไปในส่วนของครอบครัวพี่น้องชาวราศีกันย์ก็ยังคงที่จะ เป็นตัวที่ช่วยเหลือคนในครอบครัวนะคะออกมาทำมาหากินนะคะหาเงินหาทองเพื่อที่จะส่งนะคะ เลี้ยงคนในครอบครัวนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะหรือถ้าสมมติว่าเราขอความช่วยเหลือ ชาวราศีกันย์ขอความช่วยเหลือคนในครอบครัวคนรักญาติสนิทมิตรสหายพ่อแม่พี่น้อง ก็เขายังคงที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องชาวราศีกันย์เป็นอย่างดีนะคะพี่น้องค่ะนะ สำหรับไพ่ใบนี้เขาบอกว่าพี่น้องส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัวจะต้องแยกจากครอบครัวเพื่อที่จะทำงานนะคะแยกกันทำงานนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะในส่วนครอบครัวเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะพี่น้องค่ะนะเขายังคงอยู่ดีมีสุขอยู่นะคะสำหรับ3ไม้เท้านะและก็สิ่งที่คาดหวังเอาไว้สำเร็จไหมคะ สิ่งที่คาดหวังเอาไว้สำเร็จดีเยี่ยมเลยค่ะสำหรับ เขาเรียกว่า1เหรียญนะคะโตๆเนาะดีมากมายค่ะพี่น้องชาวราศีกันย์ยังคงดีอยู่นะคะสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะพี่น้องชาวราศีกันย์มีโชคลาภเข้ามานะคะแบบฟุกๆนะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินนะคะมรดกโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยโชคดีมีโชคมีลาภแบบฟุกๆเข้ามาโชคจากการเสี่ยงพอลุ้นนะคะพี่น้องค่ะนะถือว่าโอเคมากมายค่ะในเดือนพฤศจิกายนนะสิ่งที่คาดหวังเอาไว้สำเร็จกิจเลยนะคะพี่น้องค่ะนะวางแผนอะไรไว้ลงมือทำในเดือนพฤศจิกายนนี้รับรองว่าจะไม่ผิดหวังเมื่อเราได้ไพ่ นะคะ1เหรียญนี้ไงคะพี่น้องค่ะ และก็สรุปอีกทีนึงค่ะพี่น้องคะอุ้ยดีจังเลยค่ะพี่น้องชาวราศีกันย์นะ1เหรียญแล้วก็10เหรียญนะคะคู่กันแบบนี้โชคใหญ่ กำลังเข้ามาหาพี่น้องชาวราศีกันย์แล้วล่ะค่ะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะทรัพย์สินมรดกนะคะ แปลงทรัพย์สินเป็นทุนนะคะทำกิจการที่ เขาเรียกว่าเป็นนายหน้าขายที่ดงที่ดินนะตอบโจทย์ลูกค้า นะคะปิดช็อป ลูกค้า ตกลงนะคะเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้าตึมๆนะคะพี่น้องคะนะคู่กันนี่โชคลาภใหญ่ ให้พี่น้องชาวราศีกันย์ซื้อลอตเตอรี่ติดกระเป๋าเอาไว้1คู่2คู่นะคะพี่น้องคะเนาะ นะมีลุ้นค่ะอุ้ยดีมากมายเลยค่ะสำหรับ10เหรียญนะไม่อยากพูดมากเลยค่ะดีค่ะเอาละพี่น้องชาวราศีกันย์ค่ะเป็นราศีอันดับหนึ่งในเดือนพฤศจิกายนอีกแล้วนะคะพี่น้องค่ะนะโอเคเอาละป้าหมอขออวยพรให้พี่น้องชาวราศีกันย์นะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็เฮงเฮงรวยรวยโชคลาภทวีคูณเหมือนกับไพ่1เหรียญและก็10เหรียญนี่ไงคะ สวัสดีค่ะ